ว่าสิเอาอั่นมะละกอต้นอยู่หลังบ้านค่ะ ไปตำอยู่หม้องเฮ็ดงาน ลืมบัดนี้ แต่งตัวเสร็จจนย่างมาถึงอั่นโรงจอดรถแล้ว มาเห็นต้นบักฮุ่งต้นนี้ค่ะ ก็เลยคิดพ้อก็เลยสิเอาต้นนี้ล่ะที่จริงว่าสิให้มันใหญ่กว่านี้ก่อน ก็เลยสิเอาไปตำจักสองหน่วยก่อนมื้อนี้ มะละกอมื้อนี้สิเอาบักฮุ่งไปตำอยู่หม้องเฮ็ดงานค่ะ เลือกก่อนหน่วยใดดี หน่วยข้างล่างนี่ล่ะ โอ๊ย ตก เอื้อ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็สิเหลืออยู่ส่ำนี้ อันนี้ขึ้นรถแล้วค่ะ <laughs> ฝนตกก็เลยขึ้นรถมันเปียก ไปค่ะ ได้บักฮุ่งแล้วบัดนี้ไปเฮ็ดงาน เอามะละกอไปตำช่วงนี้กินถี่กินดู๋อีหลีอยู่หม้องเฮ็ดงาน กินทุกวันก็บ่ถึงกับทุกมื้อตลอดดอกแต่ว่าก็เกือบทุกวันจั่งซี้แหมค่ะ อั่นต้นที่อยู่หม้องเฮ็ดงานมันใหญ่บ่ทัน ก็เลยส่วนใหญ่สิเอาอยู่บ้านนี่ล่ะไป มันหลายต้นอยู่ ไปค่ะ ไปทำงานวันศุกร์แล้ว